เด้อให้เอามาเด้อโมรเคลียวเด้อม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 อดอนดวงตาเฮ้ยเด้อ
ไหนยาย
มาเด้อมาเด้อถึงเวลาดวงตาแล้ว ใบกูโจกรอเลย เจ็ดสิบบาทเนาะ อาอาจักไปบัดบน มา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 ครับครับ ครับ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 
มันเต็มจอ
ดวงตายืนบนเราเลย ครับ
ครับ
กราบมากราบสาม
เหรอ
ครับ
นะโมตัสสะ ขาตะโกนเนี่ยนะ
ภะคะวะโตอะระหะโต
สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ เออดวงตาเออ ไงเนี่ยแค่เป็นแค่แค่เป็นเออ โหภาษาเด้อไม่เอายาตาเด้อมาเด้อโมโหภาษาในคนเจ้านี่ เรียกโอ้ยเฮ้ยคนเจ้าก็โมรถเนี่ยเอง
ต้องติดต้อง
ตาตึง
ไงบัว
ตึงขอนแก่นตึงหนองคายตึง หาชัยโมว่าจิน
ยายอุ่น เย็นสถิต